กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะตอนนี้เฮากะ มาแวะซื้อ เค้กให้น้องกะถินเนาะพี่น้องไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะงานวันเกิด ลูกของเจ้สายแดกพี่น้องมากับสนีป่าสองคนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิหัวฟูๆนี่จักหน่อยเพอขี่รถตากลม
สนี่บ่อยากโพสออกพอสนี่บ่ได้ใส่ผ้าปิดปาก
แม่น ก็แปลว่าในเมืองนี่ก็ฮู้ว่าคนติดหลายแหละเนาะ10กว่าคนพี่น้อง
จ้า
แต่ว่ามีแต่นำเข้าจากต่างประเทศมาเนาะพี่น้องเนาะมาแต่ทำงานอยู่ไทยอะไรพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาซื้อเค้กพี่น้องเอ้ยนี่ได้แล้วเค้กพี่น้องเอ้ย เงินบ่ <laughs> มาทีหลังเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อแต่สิจับกล้องให้นี่
ตอนนี้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเลยพุ่น
ผู้บ่าวเจ๊กำลังสิไปตอนนี้
เอา เมื่อสู่คนงาน
โหมุกหม่ำบ่
คนงานเฮ็ด
<laughs> เออ เฮาหากะมาฮอดพี่น้องเอ้ยหัวยงหัวหยองโอ้ยตายตาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยยังอยากเอานี่มาอยู่เฮาว่าให้มาแค่บ่อวยพรนำยังไปเอาอันนี้มาอยู่สิว่าได้ได้
ว่าก็จะเอามาให้หลานนี่แหละเนาะให้น้องนี่แหละเนาะ
แม่นจ้าร้านสาวข่อย เฮ้ยแกะ
เปิดบ่รู้หน้าตาน่ะยังบ่ได้เห็นเด้อพระเจ้าของก็ได้
เบิ่ง
เพราะว่าเขาเจ้ากั้นไว้
ป้า
สวยไหมคะ
กระถิน ลุกมานี่ลูก
ให้เบิ่งในหน้าเค้กนะเบิ่งน้ำแนว
เค้กนะจ๊ะ จับออกเฮ้ย
ว้าย
จับสวยนะแม่
คือไข่แดงๆไข่ตกเลยนะ
ฮะ อ้าวกินขลอยอยู่สิ
มาเป็นตาแซ่บแท้อันนี้
สบายดีป่ะลุงไหมลูก
เจ้าของวันเกิดพี่น้องเอ้ย
ขอบใจ สาวไว้ขอบใจเอื้อยไว้ เบาดีๆคือผู้นำ
โอ้ยขอบใจเอื้อย
นี่แหละเอื้อยนี่แหละเป็นคนซื้อ
ขอบใจเอื้อยนัดเด้อ
ขอบใจเอื้อยนาดเด้อ
เออ
ใจเลยอยู่ดีมีแห้งเลย
โดย
น้องกระทินก็อยู่ดีมีแห้งร้านสาวผู้
น้องกฐินเขียนว่าจังไดก็
มาอวยพรวันเกิดก็อยู่ดีมีแห้ง
น้องกฐินนั่นแหละ
สื่อน้องกระถินนี่แหละเขียนใส่ข้างหลังเนอะ
เห็นว่าเด็กน้อยคือสิกินช็อกโกแลตก็เลยซื้อช็อกโกแลตแบบนี้แหละ
เทียนเอามาคักแหน่
<laughs> บ่เป็นหยังไปๆเลย
เอาไปลูก
เจ้าของวันเกิดพี่น้องเอ้ยตอนนี้จักปีแล้วล่ะสาว
แปด
8 ปีเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ปีเต็ม
<laughs>
รัวๆรัวๆรัวๆ
พากันกินแหละ เฮาหากับมาฮอดพี่น้องเอ้ย
ทุกคนคะ เก็บเบา
สบายดีพี่น้องรอบสอง
<laughs> อุ้ยไอ้น้องดำมาก่อนเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเฮามาทีหลังหมู่ <laughs> ไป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 
ตั้งเบิดเพราะกูน่ะตั้งเงาเอ้ยตั้ง
อืม
กินอย่างเดียวเลย
มีกุ้งเนาะแล้วก็เป็นลูกซีนพี่น้องของที่ว่าเล็กๆเนาะ แล้วก็มีปลาพี่น้องเอ้ย อาหารการกินพี่น้อง เจ๊เอ้ยมีแต่แนวแซ่บแซ่บ รัวๆเลยตอนนี้
สิมืดนะจังหน่อยเอ้ย
แม่น
เป็นยังบ่เป็นยัง แต่ว่ามาเบิ่งอันหัวปลาว่าสุกหรือบ่สุกเลยเนาะ
บ่แม่นแล้วข่อยน้ำปลาข่อย
โอ้ย ป้าว่าอยู่พี่บ่ซะเลย
มามาป้ามานั่งน้อง
แม่ม่าน แม่ม่านขี่ถี่นะจังหน่อย
เออต่อ
<laughs>
น้ำปลาสั่งเขาขี่ออกมันบ่มีซ้ำเอาออกตัวเดียวหนึ่งเขาไปกินจ่อย
ตอนนี้กำลังสิกินกันพี่น้องเอ้ย
เขาสิกิน
กิน <laughs> แม่ปุ้งแม่ปุ้งอย่าลืมมันจงกุ้งไว้ขอกินหน่อยเด้อ
กินน้ำกันนะ มันจะพอตากล่องมาเฮ้ย
อันก็ได้ ตอนนี้กำลังกินพี่น้องเอ้ย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เต็มเลย อ้าวลูกเพิ่นน่ะนะปิดหน้ามาด้วย ป้าโธ่ หน้าบักใหญ่แก้มพี่อ้นโต้นเนี่ย เป็นตาสั่งคัก บัดแม่บัดใจจ้อยหนึ่งลูกพอเฮ็ดอ้นโต้นอยู่ ตอนนี้กำลังกินพี่น้องเอ้ย
กินให้มันอิ่มนะคะ จับมันที่ไหน จ้า อย่าลืมไป กันได้ดิสามสาวนี่ เอามาห่วมน้ำ ตัวหลานกับป้าหลุดโลก มาบ่ได้ ป้าบอยก็บ่สบาย จังหวะเดียว
เป็นหยังเป็นหยังอบอิบอบอิบฮะ
สองสาว
สบายดีพี่น้อง
ไปสาย จวดให้จุดจวด โอ้ยบ่วงมือลิงบักละลายกับบ่เอามา ป้ากูคือบ่วง
แม่เขาเมื่อก่อนเด้อแม่
เอิญ
กินกุ้งก่อน
เอิญ
แม่เขาเมื่อ
ล่างหลายอย่าง
แม่เขาเมื่อก่อนเด้อแม่
ซุ
แม่
พี่น้องยายจะบ่บ่วงมือลิงนะ
ใส่มือเลยได้
แม่ เขาเมื่อก่อนเด้อ
บ่เอาบ่ ป้าบ่วงมือลิงบักละลาย
ลูกคนใดเนาะไปเอิ้นใส่กล้องคอยเมื่อก่อนเด้อว่าซั่น
เอาภาษาภาษา
เขาเอาเมื่อบ่ได้เลย
ลูกทั้งลานพี่น้องเอ้ย
น้องแซ่บแซ่บ
ไปบอก
น้องนัดกับน้องสนีป่า
สบายดี
มาตอนเขากินแล้วเนาะ เขากำลังลงมือ
มาพี่มาเจ้
ว้าเร่งรถ
เร่งรถว่าซั่นเจ๊
ตอนโทรไปนะ ไปปักส่ง
จะต้องหลดน้องหนัดเร่ง
มา
อาซ่า
ไปบอกก็ได้กันลืม
แม่น
ไปพาเจ้าผู้สาว เห็ดหน่อยๆเอาเลยกูยืนกันก็มีเห็ดกับเห็ดมีทอดงามเลยได้กัน ไปเด็ดกัน กินนะแซ่บกันจังเสือเนาะเพราะว่าโดนๆที่หนึ่ง ได้ยังบอกป้า อยู่ดีๆยังได้ยัง มันมีโอกาสเห็นสื่อได้นี่นะ
พี่น้องเอ้ยบ้านในทากินวันเกิดผู้ขาเด้อ
เอิม
กูเลยว่าสิได้บ้านนั้น สิบ่วันตายก่อนบ่แห่งมาอยู่กูมึก
เห็นยัง
โอ้ยกำลังสิเว้า
เอา ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นยัง เรื่องมาอยู่ผู้มือวะ
เบิ่งกล้องอะไร
จักมาดีมาหายมาจักซะ
ก้อยน้องกระทิงกัดดีมีแห้งคือกัน
ได้
สบายดีไหมลูกสบายดีไหมลูกสบายดีไหมเด้อ
กินกับเขาอยู่นี่เบิร์ดได้เนาะเฮ็ดได้ พออยากเอาจากซาอัน10โลพุ่นแหละ
นั่งใหม่นั่งงาม
เบิร์ดเลยบ่ยังนะฮะ
กุ้งก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
นั่งใหม่
เนาะ
มันแซ่บ
แซ่บนี่ก็ดีใจของผู้ขายเนาะ
ให้เจ๊ซ้ายอันร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อเจ๊ซ้ายอัน
ด้วยถึงเก้าได้เจ๊เด้อ
เลี้ยง
เดินสบายดี
หลายกว่าเก่า
ไม่แห้งเนาะ
ข้างหน้า
อย่าเจ็บอย่าจน เงินไรน้องต้องไปเขามียอดทรัพย์ยอดเงินสูงเด้อ
สาธุ
เห็นบ่พี่น้อง อันนี้น้องเดือนเลยเนาะน้องเดือนมานี่
แม่
น้องเดือนพี่น้อง
เจ้าเสียยังเค้ก กินเค้กจนปากมาก
แก้
อีแม่จงกุ้งมาหาจง
เฮ้ยมึงกับเบิ้งเนี่ยว่าปากลาน
ยังบ่
แล้วก็ว่าโอนโต้นี่โอนโต้มันเป็นตัณหาเรียกว่า สันนี่เนาะเบิดแนวหนึ่งแนวหนึ่ง
ดีเนาะ
ตอนเพิ่นเบิดสภาพหน้าตาจะงาม
ก่อนดีเอาไม่น้ำใหม่เขาเด้อ
ไปหมดอื่นไปหลดหน่อยกินมันอิ่มได้อันนั้นก็เอิ้นถามเอาเด้อเขาเปิดก็ได้ เป็นกันเองเด้อ
หมูมาพี่หมู
มันเมาหลุด
หมู
เกี่ยวตัวไหนลูกเออ เด้เอาอันกุ้งใส่ในน้ำเท้า
เบิ่งลูกไปทูผู้เดียวลูก
เทใส่จานใส่ไปทางน้ำ
มาลูกมา
เออเทไปทางน้ำ
ไปได้บ่วงเด้
โดยโดยนั่นล่ะ
พี่ลูกมาพี่
ทำแหลกเอ้ยเอาบ่วงมาให้เอาโน่เลยลูก
มานี่นี่
บ่วงเด้ในประตู
หมู
แทนเอ้ย
เออผ่านกล่องไปจาก
บ่ได้
คือเหนียงเลยค่ะตะกล่อง เป็นได้คือเหนียง กินบ่
สบายดีพี่น้องค่ะคนแรกก็แซ่บเข้าไปจ้าเด้อพี่น้อง บรีเทิร์นมันก็ได้
พอมันจะกิน
เลย
น้ำเย็นอยู่กับตุ๊กนะคะทุกคน
หมู
โอ้ยห่อขนมผู้ได้นะบ่
ห่อขนมอีลอย
ต้องมามาเลย กินเลยเนี่ยจะมันกินมา
เดี๋ยวอิ่มแล้ว
กินบ่เป็นว่าซ่านเจ๊สอนกินแน่
ไปอิ่มแล้วไปไปเค้กกันได้กินแล้วไป
นี่บ่ต้อง
เมื่อวันใช้โทรศัพท์อ้ายเด้
ได้เว้ย
โทรศัพท์อ้ายอยู่ไส
ยามแพง
โทรศัพท์อ้ายอยู่ไส
แพงกามันกันอะไร กามันกันนี่
กินยาจนกินกุ้งพอดีแล้วเจ๊เอ้ย
เมืองเด้อไปได้ลูกนะใช่
เจ้าที่ท้องจันทร์
เอานมให้เราก่อน
กินก็ได้ กินโยมมึงย่อมนะบ่ป้ายังน้องบอกเด้อ
ดูครับประสดสู้
บ่พอทุกอย่าง พ่อทุกอย่างมาเอาเลย
โอ้ย เออน้ำก็น้ำเย็นอีกโอ้ย เจ๊ นั่งกระทินไปทางใดเลยสุขสันต์วันเกิดเด้อขอให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาเนาะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เนาะ เฮงๆรวยๆเจ๊เอ้ยร่ำรวยกว่าเก่า
ตอนนี้ก็บายบายแล้วกัน
หิว
เอาบ่มีลูก
<laughs>
กินเหรอครับอุ้ย แปดโหลดเลย
บ่พอหย่าแล้วบ่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
งานนี้งาน
มันก็ได้ดอกจาม
น้ำจิ้มบ่คือหมู
ถ้าก็กินได้10คำพี่น้อง
บ่ว่ามากก็เห็นโลทางกิน10คำ
ถ้าก็นั่งได้โตมาเลย แกกำลังนั่งปอก กำลังนั่งถ้ากระเจาะปลาน้อยหนึ่งกำลังจำหมุดเจาะ
คันว่าสิเป็นน้ำกล้องก็เบิ่งตัวจริงก็มีแต่ผู้งามๆเนาะโอ้ยมีแต่ผู้งามๆเลยได้เข้ากล้องนั่นก็ได้
เสียดายบ่มี
หน้าเกลี้ยงใสอึ้งติ้งอยู่เจ๊ก็แดงอ่องต้องเลย
คือดากลิง
เป็นเว้าเองได้ไหมน้องนะคนอื่นบ่ได้เว้านะ
น้องเจ๊ใช้แดก
ขนาด
ย่อมแล้วเจ๊
แน่ไปทางนั้นเจ๊ดำก็ยังงามเสยพุ่น โอ้
พี่น้องบ่ย่อมก็ได้บ่มีตา
ไปว่าเจ๊ดำงามมันต้องใช้ชื่อกล่องใหม่
ซื้อกล้องใหม่แล้วหน้าเพิ่นไซอ่องต้องนี่คือว่าแนบไปเนาะ
งามแฮง
เอามาอีกแล้วพัก
เฮ้ย ไอ้กล่องไม่เคยกินหลาย
ถ้าแม่เขาจัดอยู่หน้ามันก็สิบ่แออัดปานนี้เฮ้ย
เฮ้ย
ตะกี้กำลังว่าสิ
ของเฮ้ย
ตะกี้กำลังว่าสิเรียนโทรหาเจ๊ว่าจัดอยู่ไสบัดเออเห็นคลิปเจ๊เอาลงมาเช้านี่อยู่เฮือนว่าซั่น
โอเค เฮานี่เฮาขี้ข้านคนของ
แม่นนั่นแหละ
เพราะเฮาต้องใส่เครื่องใส่ของซอยเนาะ
แม่น
ดูว่าเจ๊จะเป็นเพื่อนอยู่หน้าอีกหลังหนึ่ง
เผ็ดไปทั่วที่
อนาคตก็บ่แน่เนาะเจ๊เนาะ
มวยนะที่หันออกจากตัวนี้
พี่น้อง มื้อนี้ก็มา อันวันเกิดน้องกฐินเนาะพุ่นแหละเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นแหละพี่น้อง ลูกของเจ๊เพิ่น คลิปนี้ฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี